เขาเก่งอยู่แล้ว
น้าช่วยจับรถหน่อย
ไอ้ฟ้าเป็ดเห็นหอย
ดิ
ไอ้ฟ้าเป็ดเห็นหอย
ปั่นไม่ได้นะทุกคนไม่
ฟ้ามึงปั่นไม่ได้
อะไร แล้วกูจะเกาะไว้ทำไมเพราะพี่เชือกไว้อยู่
อ๋อ
คนอะไรมีสองหัว
โอ้ย มึงมีครึ่งตัว มึงมีครึ่งตัวมึงบอกมีสองหัว
อะ อะไร รักเขาไหม
รักถ้าเธอตกไปอ่ะ
เขาตกไปเขาเป็น mermaid เลยนะ
แมวน้ำไม่ใช่ mermaid ชิลมากบรรยากาศดีเย็นสบาย
อ๋อมันมาแล้ว
มาแล้วปลามาแล้ว
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
ปลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว รู้ว่ามีของกินมาแล้ว
เหมือนเมียกูเลยรู้ว่ามีของกินมาโอ้ดูทำปากเลยเหมือนนานเลย เหมือนซะด้วย ไหนหันหน้ามาดิเออหน้าก็เหมือน เอาใหม่ดิป้า
อ้าวมันด่าฉันอ่ะ
เอาใหม่ดิเอา
ไอ้นี่มันร้องอ่ะ
เออ
นู่นจ้า
โอ้มันเรียกเพื่อนมันมา
กำลังเรียกเพื่อนมา
Harley โยนให้น้องใกล้ๆดิ อุ้ยเขาเรียกเพื่อนเขามาโอ้โหเต็มเลยนั่นน่ะ
ไหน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 เอาสีขาวเต็มแล้ว สีขาวเต็มทุกคนโอ้โหโอ้โห มันจะสุกขากูไหมวะ
Harley ไอ้ฟ้า Harley ไปเอามาอีก2ถุงไปลูกปะวิ่งไปเอามา
อันนี้
ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า มันสวบมือ อุ้ยดูดิมันตื่นเต้น
อย่าร้องอย่าร้องให้กินอยู่อย่าร้อง มันแย่งกันกับปลาอีกน่าสงสาร มาแล้วมาแล้วฝั่งนั้นมาอีกแล้ว มาแล้วอันนั้นเป็ดหรือเปล่า ตัวนี้ขาว นี่เหลืองปะ ชื่ออะไรเราอ่ะ อันนี้ดอนเป็ดดอน
สบายเกินอุ๊ย ความเยือกเย็น โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนดู พอจะชิลแม่งก็หมอลำ กูเซ็งมากเลย ความ
เนี่ย
เย
พอืกูหันไปซึ้งมึงก็ความเยือกเย็นอ่ะ
อก เย็น จะเนแรง น่าลองลิ้มไม่ชิมดีกว่า
มึงต้องชิมปะ
กัดสือสาว
กระซิบ อุ้มนะ
แก่แล้ว
อุ้มนะ
ลงมาดิเร็วๆขั้นเดียวเนี่ยลงมาขั้นเดียว
อุ้ยตดแตก
มึงตดแตกเหรอ มึงตดแตกเหรอหน้ากล้องนะ ทำไมมันขมิบรูตูดไม่ได้แล้วว่าไง
เมื่อกี้มันก็มาดีลงมาแล้ว
เหี้ย